สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ลำยอง Story นะคะ จะพาเพื่อนๆมาสกรีนเสื้อกันค่ะ ดูแบบสกรีนเสื้อของฝ้ายนะคะ สกรีนเสื้อตัวเนี้ยที่ฝ้ายสกรีนจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็ประมาณปีกว่าแล้ว ติดดีมากยังไม่ลอกเลยนะ วันนี้เตรียมเสื้อสีพื้นมา 3 สีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการสกรีนเสื้อกันเลยนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจอยากจะสกรีนเสื้อเป็นชื่อของช่องตัวเองนะคะ ก็สามารถสั่งได้ในเพจ Facebook ที่ฝ้ายขึ้นลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้เลยนะคะ หรือว่าสามารถสั่งทาง ID Line ก็ได้ค่ะ ไปดูกันเลยนะ ใครอยากมีเสื้อเป็นโลโก้ของช่องตัวเองนะคะ ก็มาทางนี้ได้เลยค่ะ ราคาตัวสกรีนแค่ 50 บาทแค่นั้นเอง แต่ถ้าเป็นตัวสกรีนติดหน้าอกนะคะ ก็ราคาแค่ 10 บาทแค่นั้นเองค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายจะพามาใช้ตัวรีด DFT เนี่ยรีดติดเสื้อให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เผื่อว่าใครอยากจะมีเสื้อที่เป็นโลโก้ช่องของตัวเอง หรือว่าร้านอาหารไหนนะคะ อยากจะสกรีนเสื้อก็สามารถสกรีนได้ง่ายๆเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เอากระดาษ A4 ค่ะ วางทับตัวรีดสกรีนนะคะ ที่อยู่บนเสื้อค่ะ รีดด้วยเตารีดนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะ รีดไปรีดมารีดไปรีดมา ให้ตัวรีดสกรีนนะคะ ร้อนค่ะ เสื้อยืดนะคะฝ้ายซื้อมาจาก Lazada ตัวละ 50 บาทค่ะ เท่ากับงบวันนี้นะคะ ที่จะทำเสื้อรีดสกรีนเนี่ย ก็ราคา 100 บาทแค่นั้นเองค่ะ หลังจากที่เรารีดเสร็จนะคะ เอากระดาษ A4 ออกค่ะ แล้วก็รอให้ตัวรีดติดเสื้อเนี่ยเย็นก่อนนะคะ ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีค่ะ ถ้าเย็นแล้วเราก็มาลอกแกะพลาสติกออกได้เลยค่ะ อันนี้การันตีเลยนะคะว่าฝ้ายเคยใช้มาแล้ว แล้วก็รีดติดเสื้อมาอยู่ได้เป็นปีๆเลยค่ะ ไม่ลอกด้วยนะคะ สีก็ไม่ซีดด้วย ถือว่าราคาถูก 50 บาท แล้วก็สีสวยมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ เพื่อนๆสามารถติดต่อได้ที่เพจ berkbaan สปอร์ต รับสกรีนเสื้อยืดเสื้อกีฬาด้วยระบบ DFT หรือติดต่อผ่านทางไลน์ได้เลยนะคะ อันนี้เรื่องดีๆอยากเอามาบอกเพื่อนๆกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ เข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องลำยอง Story ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลำยอง Story ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ